นะครับก็อยู่ในคลิปวิดีโอนี่แหละครับ เพราะว่ารถส่วนใหญ่ที่เรานำมานำเสนอมันก็มาจาก Facebook Marketplace นะครับ ที่นี่มีแต่ของดีๆจริงๆนะฮะก็ รายละเอียดก็จะมีอยู่ในนั้นทั้งหมดนะครับ เจอชื่อผู้ขายโปรไฟล์ผู้ขายท่านก็สามารถเข้าไปใน Facebook แล้วก็ พิมพ์รายชื่อของเจ้าของผู้ขายเข้าไปได้เลยครับแล้วกด search ก็จะเจอเขาเองครับ แล้วก็ message หรือถ้ามีเบอร์โทรศัพท์ก็ติดต่อไปหาเขาได้เลยนะครับผม เครื่องยนต์ทรงพลังเรี่ยวแรงเหลือเฟือ เครื่องยนต์ทรงพลังเรี่ยวแรงเหลือเฟือ กลับมาพบกันเป็นประจำอีกแล้วนะครับ กับรถดีๆ มีมาเรื่อยๆครับในการที่จะแนะนำนำเสนอบอกต่อข่าวสารในวงการรถยนต์และรถ มือสองสภาพดีๆนะครับ ให้ท่านที่กำลังมองหารถอยู่เนี่ย ได้เจอรถที่ถูกใจได้เร็วขึ้นนะครับผม อ้าววันนี้ <coughs> อ้อก่อนจะไป เนื้อหากันเรามา กด Subscribe กดไลค์และกดแชร์ให้กับ ช่องทางของเราเอาไว้ด้วยนะครับรถดีๆแบบนี้มีมาเป็นประจำทุกวันแน่นอนนะครับ และ กับรถที่ท่านได้เห็นในวันนี้นะครับ กับ สภาพที่เรียกว่าน่าสนใจจริงๆนะครับดูดิครับ แบบรูปลักษณ์ภายนอกภายในนะครับ สะอาดดูดีเรียบร้อยมากเลยนะครับ เรียบร้อยมากๆนะจะหารถสภาพดีๆสักคันนะช่วงนี้ก็เป็นช่วงเวลาที่ดีมากๆนะครับ ราคาก็แต่ละคันนี่ก็เห็นแล้วก็รู้สึกว่า ไม่มีเงินเท่าไหร่ก็ ซื้อไม่ ซื้อไม่หมดนะครับ มันมีแต่รถดีๆออกมาจริงๆนะเนี่ยคันนี้เนี่ยนะรอบคันเลยก็ดูว่าเรียบร้อยสะอาดรถนี่หลักๆเบสิกเราก็ต้องดูให้มันเรียบร้อยสะอาดมันเริ่มมาจากถูกใจก่อนแล้วครับนะฮะเรียบร้อย สะอาด <coughs> แล้วเราก็มาดูเรื่องสีภายนอก ดูตะเข็บรถเปิดฝากระโปรงดูซิโครงรถมียับมีบู้ไหม